พี่ปายครับ
ครับ
ขอดูข้างในรถหน่อยได้ไหมครับ
ได้จะดูอะไรลูก เอ้า เดี๋ยวแป๊บที่มันโอ้เนี่ย จะต้องอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรครับไม่รถไม่มีอะไร เนี่ยลองดูตรงนี้ เฮ้ยใครอยู่ในรถนะสิ เดี๋ยวเพิ่งออกมานะลูกหนูรออยู่ข้างในก่อนนะโอเคป่ะ คุยกับไม่ไหว
หน้าปัดตองข้างหน้าปัด
เออไล่เขาลงจากรถก่อน เธอลงจากรถก่อน ได้ ได้ก่อน เดี๋ยวลงมา ฟังเสียง
ฟังเสียงครับฟังเสียงเครื่องฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องก็ตองออกมาไกลๆเครื่องครับเดี๋ยวกล้องดำฮะ ตองไปฟังใกล้ๆร้านดีกว่าครับสัญญาณไม่ค่อยดี โอเคนะฮะไวเลสอยู่ตรงไหนเนี่ย ฟังเสียงเครื่องนะฮะฟังเสียงเครื่องนะฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่งานมอเตอร์โชว์นะครับวันนี้เรามีออดี้รุ่นใหม่ล่าสุด นะครับมา มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับพร้อมกับเอ่อพริตตี้หนุ่มหล่อครับนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นพริตตี้หนุ่มหล่อที่จะมายืนข้างรถออดี้คันนี้ครับ อาร์ เอส นะครับ วันนี้เรามีพริตตี้หนุ่มหล่อมาด้วยนะฮะเอ่อตากล้องไปดูพริตตี้หน้ารถนะฮะ ฟังเสียงเครื่องแล้วนะฮะ อ่าพริตตี้เป็นคนขับเองนะครับ นะครับถอยแล้วครับถอยแล้วครับพริตตี้หนุ่มหล่อขับเองนะครับถอยออกไปนะฮะรถสวยมากนะครับแม็กน่าจะประมาณ โอ้โหขอบสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบหรือเปล่าฮะ นะครับ เอ่อจริงๆอยากให้ตองวิ่งตามไปผมว่าไม่เกินสองป้ายรถเมล์นี้ต้องจอดรอกันแน่นอนฮะ แต่ว่าเนาะเราปล่อยให้เป็นหน้าที่หลังจากนี้ไปนะครับ ไปกับพี่เบสครับ โอเค